ชื่ออะไรจ๊ะ
นะมาใกล้
ชื่อวิภานิชละอองค่ะ
วิพานิช
ละอองค่ะ
ละออง
ค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ก็เรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องลูก
สุขภาพเป็นอะไรจ๊ะ
เป็น ไออะค่ะไอ
ไอเหรอ
ตลอดไอค่ะไอ
ไอมากี่ปีแล้ว
นานแล้วค่ะ
เป็นปีๆ
ค่ะ ไอ
ไอสันนิษฐานว่าเป็นโรค
มันจะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ
เป็นภูมิแพ้
ค่ะ
อันที่หนึ่งอันที่สองจิตใจไม่สงบหรือไง
เวลาไปปฏิบัติธรรมหรือสวดมนต์อะไรเนี่ยจะไอมาก
ถ้าปฏิบัติเมื่อไหร่ไอเมื่อนั้น
ค่ะ
ท่านเทวดาปัญหาติดขัดเรื่องของการไอและการปฏิบัติธรรมถูกขัดขวาง และเรื่องการงานการเงินมีไหม
ก็เงินทองค่อนข้างขัดสนนิดหน่อย
ค่อนข้างจะไม่ราบรื่น
ค่ะ
ติดขัดท่านเทวดามีสองเรื่องไปทำเรื่องเด็กมาหรือเปล่า
มีสองคนค่ะ
ไปทำแท้งมาสองคนเกี่ยวข้องโดยตรงไหมท่านเทวดา
ค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีเด็กเลยแหละหนอ มีเด็กวุ่นวายกันแหละพอ ชีวิตหนอแย่ลงกันนั่นแล
เด็กสองคนต้องการให้ไปอยู่หรือต้องการให้ไปเกิด
ให้เกิดค่ะ
ต้องการให้ไปเกิดแล้วท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลนั้นได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้ไม่ได้
ได้ได้ค่ะ
ยินดีรักษาศีลให้
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละหนอ ทำได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
วันที่1มีนาค่ะจะเริ่มวันที่1มีนา
17 1 มีนา
ค่ะ
1 มีนาคมนี้จะทำให้ เด็กต้องการอะไรเด็กชื่ออะไร
ชายและหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบ
ค่ะไม่ทราบว่าชายหรือหญิง
ผู้หญิงกี่คน สองหญิง ตามติดไหม ตามติดนี่ <laughs> ชื่ออะไรจ๊ะ
อรัญญา
อรัญญา
อรัญญา และมีอะไรอีก ออนอนง เขาจะให้ไปเกิดแล้วอยากจะกินอะไรบ้าง
กินก่อนไปเกิดนะคะ
สั่งรายการมาก่อนแล้วค่อยไปเกิด
สั่งแล้วค่อยไปเกิดแล้วกินตอนไหนอะคะ
ก็นี่ไงกินได้เลยเดี๋ยวเขามาบวชปั๊บเขาเอาอาหารให้กินเลย
กินก่อนไปเกิด
กินเสร็จแล้วเขาปฏิบัติอีก30 วัน30 วันทำเต็มที่บุญพอมีไปเกิดได้เลย ถ้าทำถูกต้องนะ ต้องเข้มงวดกวดขัน จะได้ไปเกิดได้เข้าใจเปล่า
ค่ะ
ยินดีมาพร้อมความตั้งใจ อย่าไปขัดขวางให้ภูมิแพ้ให้เป็นภูมิชนะบ้าง
เหรอคะเป็นผู้ชนะยังไงเหรอคะ
เอาภูมิแพ้มัน
ที่แข่งกันแล้วชนะอย่างนี้เหรอคะ
ร่างกายเขา มีปัญหาเรื่องการไอเรื่องการหายใจเขาปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นบุญจะได้น้อย เพราะภูมิแพ้ เราเปลี่ยนเป็นภูมิชนะ
หลวงตาเดี๋ยวถามก่อนแล้วมันอยู่ตรงไหนอะภูมิแพ้
มันอยู่ทั่วร่างกายเลยเม็ดเลือดก็ไม่ดี ภูมิต้านทานก็ไม่ดีอวัยวะอะไรต่างๆไม่ดีหมด เดี๋ยวมันก็กลายเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันอักเสบตรงหลอดลมบ้างตรงหายใจบ้างจมูกบ้างเลยไอคอกแคก
มีคันตามตัวด้วยค่ะหลวงพ่อ
ออกตามหนังแล้วด้วย
ค่ะ
เกี่ยวข้องหรือเปล่า นี่ตัวนี้ตัวสำคัญ สองคนนี้เลย ไป
พระอาจารย์คะเพิ่ม
ทำให้ภูมินั้นกลายเป็นอ่อนแอไปเลย
ขอเพิ่มอีกเรื่องนึงค่ะขอเพิ่มอีกเรื่องนึงค่ะ
อะไรนะ ขออะไรนะ
ขอเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง
เชิญ
คือลูกปัจจุบันเนี่ยตกงานยังหางานทำไม่ได้ไม่ทราบเกี่ยวกันไหมคะ
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
30กว่าแล้วค่ะ
เกี่ยวข้องไหมพูดตามความเป็นจริง
36 ค่ะ ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เชียร์ ไม่เชียร์ไม่เชียร์อยู่แล้วไปขัดขวางนิดหน่อย
มันขี้เกียจเอง
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวกับหนูเลยมันไม่ไปมันไม่ทำเองอะหลวงตา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป็นคนไม่ขนขวายเองใช่ไหม ถึงเวลาไปสมัครงานก็ไปสาย สอบก็ไม่สนใจ
ใช่หลวงตาไม่ใส่ใจ
ได้งานแล้วก็ไม่รักษาไว้
เขาไปสมัครแล้วค่ะแต่พอถึงเวลาเขาไม่เรียกอะค่ะสมัครเรียบร้อยแล้ว
อ้าวคุณสมบัติไม่สมบูรณ์แบบใครจะเรียกอะ
ไม่เตรียมตัวให้พร้อม
ไม่กระตือรือร้นอ่ะสมัครก็มีความกระตือรือร้นแสดงศักยภาพตัวเองให้เขาเห็นที่ว่าคะหลวงตาแต่แบบบื้อบื้อเขาถามอะไรก็ตอบดีไม่มีศักยภาพแล้วใครจะเอา
เสื้อผ้าแต่งตัวไม่น่าประทับใจ
เสื้อผ้าไม่เท่าไหร่ความกระตือรือร้นอ่ะหลวงตาคุณไม่มีอ่ะ
นั่งแฉะอย่างนี้ไม่เอาดีกว่า
หลวงตาจะน่าเสียใจหรือเปล่า
ไปเปลี่ยนบุคลิกเสียใหม่
ใช่มันก็มีความกระตือรือร้นอยากจะทำหน่อยนะเนี่ยจะไปแล้วแบบว่าจะไปงั้นเดี๋ยวไปแล้วก็แม่บ่นเลยว่าเรามา
เด็กจีบไม่มี
กูไปแล้วนะเว้ยใช่ป่ะ
ไป นะมันไม่เอาเลยมันเรียกเองก็ไม่ได้
ไปโทษมันอย่ามาโทษเรา
เรียกมันมันไม่รับเองไปแล้ว ให้ทำไงคะหลวงตา
ไม่เกี่ยวกับเด็กน้อยสองสาว
เกี่ยวด้วย
ตามนี้ไปเคลียร์กันเองอ้าวเรียบร้อย ตอนนี้จะกินอะไรบ้าง
นี่ค่ะหลวงตา
บอกมา
หนูชอบก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ชอบข้าวผัด หนูก็อยากกินอะไรที่มัน ร่อยอร่อย หลวงตา KFC อย่างนี้ก็ได้
อืม
KFC สามอย่าง น้ำนมทั่วไป เสื้อผ้าเลยสองสาว
เสื้อผ้าสองสาวเลยค่ะเอาชุดสวยๆอะค่ะหลวงตา
ชุดสวยสองชุด
ใครจะพามันไปสมัครงานก็ต้องเอาชุดสวยๆ
เรียบร้อย
โอ้สาธุ
พามันไปสมัคร
เนี่ยอันนี้นี่ถ้าได้เกิดป่านนี้ทำงานแล้วใช่
สาธุสาธุ
โอ้
ไหม
ยมันสบายแล้วหลวงตา
โอ้ อ๋อค่ะสาธุค่ะ
ชุดสวยๆชุดกระโปรง
เลี้ยงแม่แล้วใช่ไหม
ยัง
เลี้ยงไม่ได้เกิดเลย
ไม่
เจ๊งเลย
เลยตายกันทั้งหมดทั้งครอบครัวเลย
อืม
ชุดสวยๆนะชุดกางเกงหรือชุดกระโปรง
ช่วยกันสอน
ชุดกระโปรงเด็กไปสมัครงานนะหลวงตา
ชุดกระโปรง
อืม
นะ
กระตือรือร้น
ใช่ต้องมีความกระตือรือร้นอะค่ะต้องมีแอคทีฟรอยยิ้มต้องมีแววตามุ่งมั่นมันต้องมีอะค่ะนี่ว่ายังบางคนยังไม่เกิดนะใครจะเรียกหลวงตาหนูถามหน่อยค่ะ ใครจะเรียกไปทำงานอะ
ค่ะ อืม มาอ่า
เป็นปัญหาแน่นอนไม่เอาดีกว่า
ใช่
บวช
พอดูหุ่นเข้าประตูบริษัทมาก็ไม่เอาละ
ว่า
อืม
รวมรับสมัครเขาก็เซ็งแล้วอะ
กู กูไม่รอดแน่ใช่ไหม
มันก็อยากให้เซ็งแบบนั้นแต่มันก็มาตามพ่อแม่มาบอกโยมตัวแล้ว
อืม
คือมาแล้วนะอย่ามาโทษกันไม่ได้
มาแล้วนะหลวงตาได้ ได้ แววตามันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะ
ตาอย่างเงี้ยหมอ
อืม
ไม่มีประกายไม่มีแววของคนอยากทำงานจริงหรือเปล่าแม่
<laughs>
สลืมสลือ
ใช่ไปอย่างเงี้ยใครจะรับถามแม่เลยที่แม่จะรับทำงานไหมเสียเงินจ้างแล้ว
อ่า ค่ะ
มันต้องไม่คิดว่าออกไว้ไหลกึ่งเดินแววตามุ่งมั่นของอะไรครับ
เป็น
ค่ะ
ผมพร้อมจะทำงานตรงนั้นตรงนี้ชี้แนะได้อย่างนั้นอย่างนี้ดูผลงานก่อนค่อยว่ากันใช่ไหมคะหลวงตา ไปแบบผมยังไม่ตื่นเลย
คอยังตั้งไม่ได้
ใช่ค่ะหลวงตาถามกับตาลอยไปลอยมาใครรับเหรอคะหลวงตา
อ่า
ตามนี้
ก็ตามไปดูนะไม่ได้หนูจะตามไปดูนะ
ค่ะ นะ
ตามไปดูกัน
เดี๋ยวก็ตามไปดูนะ
ไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องเข้าไปสมัครดีกว่า
เดี๋ยวไป บ้านเลย
นอนอยู่บ้าน
ใช่
ยังไม่เสียค่ารถ
ไม่ได้ไปเถียงกันเลย
ใช่ เขาไปลุ้นอยู่นะมึงจะรอดไหมถ้ารอดนี่นะมึงก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวไม่หนูนะหลวงตา
แสดงว่าบริษัทนี้มันสุดยอดแล้วใช่ไหม
ใช่บริษัทมันคงชอบคนแบบนี้นะหลวงตา
ค่ะ
เรา
นะ
ต่อไปค่ะจัดชุดทำงานมาให้หนูได้เดี๋ยวหนูจะพามาไปสมัครงาน
อืม
เป็นนั้นว่าไม่เกี่ยวกับเด็กน้อย
แล้วบวช ค่ะ บวชสองคน 30วัน
ทีนี้พ่อเขาจะมาทำให้ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยได้สองชั้น
สองคนแล้วร่วมรับผิดชอบไปเลย
ค่ะ
คนละ 15
รู้ว่า
สาม
วัน
ค่ะค่ะ
ไม่คนละ 30
ตอนละ 30 หลวงตา
คน
อ๋อเหรอ
สองเด้งครับ
สอง
อ๋อสองเด้งเหรอ
สอง
อ้าวจะได้ไปช่วยลูกเขาไงลงแรกงานไง
อ๋อค่ะ
โอเคเปล่าโอเคเปล่า
ค่ะ ก็มาพร้อมกันนะคะวันที่1มาปฏิบัติพร้อมกันเลย30 วัน
โอเคโอเค ยินดียินดีถือว่าโชคดี
ค่ะ ค่ะ
กินอะไรแล้วเสื้อผ้ามีแล้วปล่อยสัตว์
แล้วค่ะ ไปค่ะหลวงตา
ปล่อยอะไร
ไปปลาไหล ฉีดตัวหมอฉีดตัวพอแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
หลายสิบหมอเสพ
แต่ชุดน่ะต้องสวยนะแม่เดี๋ยวไปสมัครงานใครก็ไม่รับนะ
ค่ะ ชอบสีอะไรคะเนี่ยจะได้เลือกให้
ต้องดูดีใช่ไหม
ต้องดูดีอ่ะ
ถูกใจ
มีรสนิยม
เอาสีอะไรครับ
มันต้องฉีดเรียบร้อยสิ
<laughs> สีเรียบร้อย
อ่า
ดู
สว่างเรียบร้อย
สีสว่างค่ะ
ใช่ดูดีอ่ะ
ดูดี
ต้องดูดีอย่างมีกระเป๋าด้วยนะ
อ่า
กระเป๋าสะพาย
ใส่รองเท้าดีๆด้วยไม่ใช่ไปสเปอร์สป้าเนาะหลวงตา
ค่ะ รองเท้าด้วย
ชุดทำงาน
ใช่แล้ว
แล้วค่ะ
ห้าห้าห้า
ในที่นี้ผมเครื่องแต่งหน้าก็ต้อง
ให้ เด็กให้เด็ก
เด็ก
มีนะคะ
เด็กห้าขวบ
แต่ชุดทำงาน
ไปแล้วมันสเปอร์สป้าหรือเปล่า
เด็กห้าขวบ
ฟังหน่อยมีแต่งหน้านิดหน่อย
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่หน้าแห้งหน้าขาว
ค่ะ
มันต้องมีสีสัน
กระเป๋า
หน้าสุดหน้าโทรม
อ่าเครื่องสำอางค่ะ ค่ะ
แป้ง
ตามนี้
ค่ะ
สังฆทาน2ชุด
ค่ะค่ะ
ชุดแต่งงาน
เรียบร้อย
ค่ะ
หลวงตาสอนชุดก็จริงนะพ่อชุดแม่ชุดนะไม่ใช่คนละแม่หนึ่งชุดพ่อหนึ่งชุดไม่ใช่แม่สองชุดพ่อสองชุดนะมันไม่มีกำลังไปสมัครงานนะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
โอ
คะ
้
คือแม่สองชุดสองคนพ่อก็สองชุดสองคนนะคะหลวงตา
<laughs> ได้ ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ปลาไหลฉีดตัวของแม่พ่อก็ต้องฉีดตัว
อ๋อ
หมอฉีดตัวของแม่พ่อก็ต้องฉีดตัวนะคะหลวงตา
โอเคค่ะ อ่าได้ค่ะ
คุณไงเอาเบิ้ลเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะมันถึงมีกำลังกระตือรือร้นเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไหวเปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยินดี อ๋อไปส่งกำลังให้เขาเป็นน้องชายหรือพี่ชาย ลูกเราอ่ะ
เออ
สองคนเนี้ย
คนที่เป็นน่าจะเป็นพี่ค่ะ
เขาเป็นพี่
ไอพี่ชาย
คนปัจจุบันนี่คือน้องที่ปัจจุบันที่
สองคนนี้คือพี่สาว
เอาเข้าใจไอ้นั่นเป็นน้องเล็ก
พี่สาวค่ะ น้องน้องชายค่ะน้อง
เอาไปเคลียร์มันหน่อยซิมันจะได้
โอ้ยเลี้ยงมันต้องว่าของผมจะตายหลวงตา
เหรอ
เถียงที่ตายยังไงก็ไม่ขึ้นโอ้โหความเป็นตาย
ไปโทษใครไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ยังก็ลูกแก้วในหินก็ไม่รู้ไหนได้
อืมใช่ใช่
โทษใครนะคะหลวงตามันโทษผีอย่างพวกหนูอีก
ก็ <laughs>
ไปเปลี่ยนอุปนิสัยตามนี้ลูกเราจะได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยบ๊ายบาย
แต่ถ้าหนูไม่ไปเกิดมันก็จะดีขึ้นนะมันก็จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่หนูจะไปบอกน้องให้มันเป็นคนดี
ค่ะ
ไปเชียร์มาหน่อยใช่ไหม
ขึ้นนะ ใช่แล้วไปดึงหูดึงตาเป่าหูเป่าตามันหน่อยให้มันเป็นผู้เป็นคนเก่งขึ้นมาเนาะ
ป่านนี้ยังนอนอยู่เลยป่ะ
โอ้ยหนังเรื่องมันจะอยู่นาน
เนี่ยนะ
ค่ะ
อยู่ในเตียง
ค่ะ
เสวยสุข
นั่นไงหลวงตา
ไม่หิวไม่ลุกมาขึ้นกิน
ไม่รู้หรอกมันอยู่ได้ทั้งวันแม่ก็ทำให้กินบ้างไว้รอ
พอตื่นมาปั๊บเสิร์ฟ
ทันที
ทันที
หิวยัง
อาหารพร้อม
หิวแล้วจ้าไม่จะไปบ่นใครนะหลวงตา
ตามนี้
อืมค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้มาบวชทางนั้นเสร็จเลยเดี๋ยว
สบายเลยนี่กลับไปบ้านไปละ
นอนถึงที่นอนถึงค่ำเลยเหรอ
มันไม่ได้นอนถึงข้ามหมากข้ามยันพรุ่งนี้นะ ก็ไม่ทำอะไรอะหลวงตา
ชีวิตอิสระมาก
มันเลยไม่รู้ว่าอันไหนค่ำอันไหนสว่างอันไหนมืดอะ
คือผู้ไม่เป็นผู้ที่ไม่มีการเวลา
ใช่
มีแต่การพักผ่อน
ใช่เอาแต่อารมณ์อยู่ตรงไหนก็อยู่แต่ทำอะไรก็ทำไม่อยากทำกูก็อยู่ตรงนี้ประมาณนั้น
ไม่ได้ทำงานมาหลายปีแล้วเด็ โอ้ถ้างั้นยาก
ให้แฟนทำ
แต่ลูกชายจะ
ให้แฟนทำ
ค่ะคือแฟนจะเป็น
โอ้โห เขามีวิธีการบริหารจัดการ
หลัก แต่ว่า
แต่มันจะทิ้งมันทันทีไม่มีใครเอาไปแล้วต่อไป
แต่เขามี
แฟนมันก็จะไม่ไหวแล้วใช่ไหม
หลานแล้วสองคนค่ะหลวงพ่อ มีหลานแล้วค่ะสองคน
อ๋อมีลูกด้วยมันไม่ทิ้งแล้วเพราะยังไงไอ้แฟนมันก็ต้อง
ไม่ทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่า
เลี้ยงลูกอยู่ดี
แฟน
ถึงมันเลี้ยงลูกมันก็ไม่ต้องมาเลี้ยงผัวอีกมันก็ยังไม่เอานะหลวงตา
ผมก็ถือว่าเอา
นานๆเข้ามันก็สุดสุดสุดขีดเหมือนกันนะ
อาจจะมี จุดอิ่มใช่ไหม
ใช่ ถ้ามีพวกหนูอยู่นะมันจะมีจุดสุดขีดนะหลวง
เตรียม เดี๋ยวจะเสียใจ
อืม
ใช่
เปลี่ยนนิสัยซะตามนี้
ค่ะ
ไปได้บ๊ายบาย
ได้หลวงตา ลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
หลวงตา
ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้มีผู้ให้เมตตา เท่านี้ก็ได้ครบกำหนดกฎเกณฑ์เรียบร้อยขอเทวดาน้อยใหญ่ได้มี <coughs> บุญมีบารมีเต็มเปี่ยมเทวดาทั้งหลายจงเจริญ
ถึงกาลแล้วท่านเอ๋ยถึงกาลต้องลาเลยแล้วสินะถึงกาลต้องกล่าวคำอำลาบัดนี้หนาเทวดาทั้งหลายแล มารวมตัวกันเข้าเร็วพวกเรามากราบเข้ากราบลาท่านก่อนหนอบัดนี้ถึงกาลขึ้นสวรรค์กันแล้วคราลาก่อนหนาไปก่อนแหละท่านเอ๋ย
เทวดาทุกท่านทุกองค์ทุกตนจงเจริญ